ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ผู้บ่มเพาะทั้งหมดได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนซึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นบนพื้นที่ราบแห่งนี้ เจ้านี่มันเป็นใครกันถึงได้กล้าเรียกชื่อนายน้อยออกมาตรงๆเช่นนี้มันเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วงั้นหรือซึ่งในเวลานี้เจียซื่อเจิงซึ่งเป็นผู้นำสมาชิกตระกูลเจียเดินทางไปยังตระกูลโจเพื่อทำการมั่นหมายแต่จู่ๆกลับมีคนบ้ากระโดดออกมาขวางทางพวกเขาดื้อๆซะอย่างนั้นนั่นจึงทำให้สายตาของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนพลันเย็นชาเป็นอย่างมากพร้อมกับจิตสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งเจียซื่อเจิงที่อยู่ในชุดคลุมสีม่วงในตอนนี้เขาได้นำสมาชิกตระกูลอีกหลายสิบคนเพื่อมุ่งหน้าไปยังตระกูลโจเพื่อทำการมั่นหมายซึ่งมันก็ได้รับความสนใจจากผู้คนโดยรอบเป็นอย่างมากแต่เมื่อเขาเห็นการปรากฏตัวขึ้นของหลินเทียนก็ทำให้ดวงตาของเขาพลันมืดลงในทันที เป็นเจ้านั่นเองดวงตาของเขาพลันเย็นชาพอเมื่อตอนที่เขายังอยู่ในมหาสมุทรแห่งความโกลาหลเขาก็ได้รับบาดเจ็บหลายครั้งจากการโจมตีของหลินเทียนซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เขาเคียดแค้นต่อหลินเทียนเป็นอย่างมากและได้ใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อตามหาหลินเทียนเพื่อหมายจะสังหารเขาแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวกลับไม่พบแม้แต่ร่องรอยแม้แต่น้อยซึ่งนั่นก็ทำให้เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะได้พบกับหลินเทียนอีกครั้งในสถานที่แห่งนี้ใช่ข้าเองหลินเทียนได้ยิ้มก่อนที่หลิงหยุนจะกล่าวขึ้นรวมถึงพ่อคนนี้ด้วยหลิงหยุนได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยันขณะที่ไปจีชีและคนอื่นๆค่อยๆปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างของหลินเทียนก่อนจะจ้องมองออกไปทางเจียซื่อเจิงพร้อมกับคำพูดเสียดสีต่ออีกฝ่ายนั่นจึงทำให้หลิงหยุนพุ่งกระโดดออกมาทันทีพร้อมกับกรอกตาก่อนจะมองออกไปทางเสือขาวพอตัวเขาที่กล่าวอ้างเป็นพ่อของอีกฝ่ายแต่ในตอนนี้เจ้าเสือขาวก็บอกว่ามันเป็นปู่ของอีกฝ่ายนั่นจึงทำให้เขากลายเป็นลูกของเจ้าเสือนี่โดยปริยายนั่นจึงทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยก่อนที่เสือขาวจะกรอกตาไปมาพร้อมกับกล่าวขึ้นว่าหยุดสร้างปัญหาก่อน ไอ้สารเลวน้อยตอนนี้พวกเราก็เปิดเผยต่อสาธารณะแล้วทำไมเจ้าถึงไม่มาคารวะผู้อาวุโสอย่างพวกเราล่ะนั่นจึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเจียได้แต่จ้องมองออกไปด้วยท่าทีที่ไม่พึงพอใจมากกว่าตอนที่พวกเขาจ้องมองไปทางหลินเทียนซะด้วยซ้ำ เพราะพวกมันถึงกล้ากล่าวอ้างเป็นพ่อและปู่ของนายน้อยของพวกเขาซึ่งมันก็ส่งผลให้จิตสังหารของพวกเขาผันพุ่งสูงขึ้นในทันที นี่เจ้าหนูเจียปู่ทวดของเจ้าก็อยู่ที่นี่แล้วมารับความตายซะ ในเวลานี้เองหลินเทียนก็ได้กล่าวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับประโยคดังกล่าวนี่ไอ้หนูหลินเจ้ามันเลวได้ใจจริงๆนั่นถึงขั้นทำให้หลิงหยุนและเสือขาวถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำหลังจากคำพูดของหลินเทียนในทันที เพราะจากคำพูดของหลินเทียนนั้น มันทำให้พวกเขาก็ไม่ต่างจากการกลายเป็นลูกหลานของหลินเทียนโดยปริยาย นั่นจึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเจียทั้งหลาย ได้แต่กลายเป็นแข็งค้างราวกับก้อนหิน ขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ซึ่งชายหนุ่มและสัตว์อสูรทั้งสองนั้นกล้ากล่าวอ้างขึ้นมาเช่นนั้นถือได้ว่าไม่ต่างจากการลนหาที่ตาย แต่หลินเทียนกลับมีความกล้าเสียยิ่งกว่าพวกเขาเสียด้วยซ้ำถึงขั้นกล้าประกาศตัวออกมาเช่นนี้ต่อหน้าสาธารณะ ซึ่งทำให้เจียซื่อเจิ้งเสียหน้าเป็นอย่างมาก เพราะตัวเขาคือเจียซื่อเจิ้ง ซึ่งเป็นองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเจีย ซึ่งถือเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองจิงหยวน ซึ่งมีอีกสถานะหนึ่ง คือองค์ชายผู้มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการถึงความกล้าหาญของคนเหล่านี้ที่กล้าประกาศตัวออกมาเช่นนี้กลางที่สาธารณะ พวกเจ้ากำลังลนหาที่ตาย เหล่าสมาชิกของตระกูลเจียที่อยู่ในที่แห่งนี้ ล้วนแต่มีท่าทีโกรธจัด พร้อมกับจิตสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งบางคนก็ได้กล้าตรงเข้าหาหลินเทียนและคนอื่นๆแล้ว ในเวลานี้ก็ปรากฏเสียงเย็นอีกเสียงหนึ่ง พลันดังขึ้น ไปให้พ้น เจียซื่อเจิ้งเป็นคนกล่าวออกมา พร้อมกับดวงตาอันมืดมนและเย็นชา และแฝงไปด้วยจิตสังหารขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ความเร็วของเขารวดเร็วเป็นอย่างมาก และเพียงชั่วพริบตาก็มาปรากฏตัวในพื้นที่ราบเรียบในชั่วพริบตา ก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนและคนอื่นๆ พร้อมกับคว้าฝ่ามืออันทรงพลังออกไป ในเวลานั้นเอง พื้นที่โดยรอบก็ถูกผนึกเอาไว้อย่างสมบูรณ์ พร้อมกับแรงกดดันของนิรันดร์สวรรค์ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งดูเหมือนจะสามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง ซึ่งแรงกดดันดังกล่าวก็ถึงกับทำให้ผู้บ่มเพาะที่อยู่โดยรอบ ถึงกับตัวสั่นสะท้านในทันที ราวกับพวกเขากำลังถูกกดทับด้วยอะไรบางอย่าง คนเหล่านั้นมาถึงจุดจบแล้วล่ะ จากมุมมองและจิตสัมผัสของชายชราอย่างข้า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของคนพวกนั้น อยู่เพียงแค่เขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกขั้นต้นเท่านั้น แล้วพวกเขาจะเอาอะไรมาต่อกรกับนิรันดร์สวรรค์กัน แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นปรากฏตัวออกมาแล้วดูถูกเจียซื่อเจิ้งทำไม แต่ว่าพฤติกรรมของพวกเขาก็ถือได้ว่าเป็นการลนหาที่ตายโดยแท้ นั่นจึงทำให้หลายๆคนได้แต่ถ่ายศีรษะของตัวเอง ขณะที่พื้นที่ตรงหน้าปรากฏเสียงพุ่งผ่านอากาศ ก็ปรากฏฝ่ามือใหญ่ของเจียซื่อเจิ้งกดทับลงไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าง่ายๆ แต่ข้าจะทำให้เจ้าทรมานเสียยิ่งกว่าตายซะอีก ก่อนที่ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์บนฝ่ามือใหญ่ของอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งขึ้น พร้อมกับกลิ่นอายที่น่าสะพรึง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับฝ่ามือนี้ หลินเทียนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล พร้อมกับภัยคุกคามถึงความตายอย่างแท้จริง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ในตอนนี้เขาก็เป็นเพียงผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกเท่านั้น ซึ่งในขณะที่อีกฝ่ายเป็นถึงระดับนิรันดร์สวรรค์ ซึ่งมีช่องว่างระหว่างการบ่มเพาะหนึ่งขั้นใหญ่ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะหลบเลี่ยงแม้แต่น้อย ก่อนที่มุมปากของเขาจะโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อย ตรงกันข้ามข้าจะรีบฝังเจ้าในที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด และหลังจากที่เขาพูดจบ ก็ปรากฏเสียงโครมครามดังขึ้น พร้อมกับพื้นที่โดยรอบที่สั่นสะเทือนทันที ราวกับโลกใบนี้กำลังจะพังทลาย ก่อนที่มิติโดยรอบจะถูกปกคลุมด้วยกลิ่นอายทำลายล้าง ภายใต้พื้นที่หลายร้อยตารางเมตร พร้อมกับรูปแบบข่ายอาคมที่ปรากฏขึ้น พร้อมกับกลิ่นอายผนึก และกลิ่นอายทำลายล้างในเวลาเดียวกัน ราวกับเป็นพลังที่ปราบปราม และกวาดล้างทุกสรรพสิ่ง ก่อนที่จะปรากฏลำแสงสังหารนับพันพวยพุ่งออกมาราวกับเป็นคลื่นพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากมหาอำนาจอย่างระดับราชานิรันดร์ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงอะไรเช่นนี้ บุ่มบุ่มบุ่ม เสียงที่คมชัดจากการแตกสลายของมิติอันมั่นคงของดินแดนแห่งนี้ ซึ่งในตอนนี้ราวกับมันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษ ก่อนที่เลือดจะสาดกระจายออกไปโดยรอบ พร้อมกับฝ่ามือใหญ่ของเจียเซ่อเจิ้งที่ปะทะเข้ากับคลื่นลำแสงสังหารอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ก่อนที่มันจะทำให้ร่างของอีกฝ่ายกระเด็นไกลออกไปราวกับผุนไล่กา ก่อนจะกระเด็นห่างออกไปอีกหลายสิบฟุต และกระแทกลงกับพื้นผิว องค์ชาย เหล่าผู้คนตระกูลเจียถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที หลังจากที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะนี่นี่มันอะไรกัน ข่ายอาคมสังหารอย่างนั้นหรือ นี่พวกมันวางแผนสร้างข่ายอาคมสังหาร และดักรออยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ นี่จากกลิ่นอายแล้วดูเหมือนว่านอกจากข่ายอาคมสังหาร มันยังจะมีข่ายอาคมผนึก ซึ่งแรงกดดันของมันก็น่าสะพรึงกลัวอย่างมากอีกด้วย นี่พวกมัน นั่นจึงทำให้พวกเขาอดที่จะตัวสั่นไม่ได้ พอพวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายผนึก และกลิ่นอายสังหารที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจากที่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งมันไม่ต่างไปจากกรงขังที่ถูกปิดตายเอาไว้เลยแม้แต่น้อย บุ่ม รูปแบบข่ายอาคมสังหารเหล่านั้นได้ล่องลอยอยู่เหนือฟากฟ้า ขณะที่เจียเซ่อเจิ้งได้พยุงตัวยืนกลับขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่แขนของเขาจะค่อยๆก่อตัวขึ้นอีกครั้ง นี่เจ้าดักรอข้าเพื่อวางข่ายอาคมสังหารเหล่านี้อย่างนั้นหรือ เสียงของอีกฝ่ายพลันดูมืดมนเป็นอย่างมาก และสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังจากข่ายอาคมเหล่านี้ ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และต่อให้เป็นเขาก็ยังสามารถเดาได้อย่างง่ายดายเลยว่าข่ายอาคมอันทรงพลังที่อยู่โดยรอบนี้ จะต้องถูกสร้างโดยหลินเทียนอย่างแน่นอน นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่หัวเราะออกมา แล้วยังไงล่ะ เจ้าจะทำอะไรข้าได้ เมื่อเขากล่าวจบ เขาก็ได้ส่งความคิดออกไป พร้อมกับคลื่นลำแสงสังหารจำนวนมาก ที่พุ่งตรงเข้าใส่เจียซื่อเจิ้งในทันที